รีวิว Mizuki ตัวละครตู้ถาวรประจำ patch ห้าจุดสี่ นี้ บินทำ damage เรื่อยๆ กระจาย damage เรื่อยๆ heal ก็ได้เป็น damage ลมนอกสนามก็ดี ตัวละครนี้เนี่ยคุ้มค่ากับการเปิดไหมนะ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จัก Mizuki ดูการบิวตัวละคร skill ตัวละคร gameplay ของ Mizuki กลุ่มดาวและการจัดทีม และมาปิดท้ายด้วยการสรุป tier list ของ Mizuki กันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสื่อๆกับเกม Genshin Impact ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาถึงคิวของการรีวิวตัวละคร Mizuki ครับ ซึ่ง Mizuki เนี่ยก็จะเป็นตัวละคร ห้า ดาวหนึ่งเดียวใน patch ห้าจุดสี่ เลยนะ แล้วก็ Mizuki นะครับจะกลายเป็นตัวละครตู้ถาวรใน patch ห้าจุดห้า เป็นต้นไป หลายๆคนเนี่ยก็เลยลังเลครับว่าจะเปิดตัวละครนี้ดีไหม มาลองฟังคลิปนี้กันดูก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ gameplay ของ Mizuki เนี่ยเขาจะเป็นตัวละครสายกระจายเนาะ คือติดธาตุไปที่ monster แล้วก็กระจายธาตุบินไปเรื่อยๆ บินไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมี damage ลมเนี่ยทำให้เกิดการกระจายที่รุนแรง เหมาะมากๆกับการเก็บมอนกลุ่มครับ แต่ตรงกันข้ามก็คือจะไม่ค่อยเก่งกับบอสเท่าไหร่ skill ulti ของเขาก็ heal ได้ และสามารถทำ damage ลมนอกสนามได้ประมาณนึง จบแล้วครับการรีวิวเบื้องต้นของ Mizuki ครับ เรามาลง detail ของตัวละคร Mizuki กันดีกว่า ผมขอเริ่มต้นด้วยที่หัวข้อแรกนะครับ status พื้นฐานของ Mizuki Mizuki นะครับเขาจะเป็นตัวละครธาตุลม ห้า ดาวสื่อเวทนะครับ และเขาเนี่ยจะเติบโตเป็นตัวของชำนาญธาตุ และตัวละครนี้เนี่ยก็จะโดดเด่นเรื่องของการใช้ค่าชำนาญธาตุด้วยครับ การบิวของ Mizuki นะครับสำหรับอาวุธเนี่ยประจำตัวของเขาจะสามารถบวกชำนาญธาตุได้ถึงประมาณ ห้าร้อย หน่วยเลยทีเดียวณขัดเกลาหนึ่งนะครับส่วนอื่นๆเนี่ยเราก็จะหาตระกูลชำนาญธาตุนั่นแหละครับอาวุธไหนหามีชำนาญธาตุก็น่าใส่ทั้งหมดและอีก status หนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของการฟื้นฟูพลังงานครับ ส่วนในฝั่งของ Artifact นะครับ เราก็เชียร์อยู่เซตเดียวเลยครับ กับ Viridescent Wanderer นะครับ เซตนี้จะทำให้ damage กระจายแรงขึ้นด้วย แล้วก็สามารถลดต้านทานธาตุได้ด้วยครับ ส่วน stat นะครับ นาฬิกาเนี่ยจะใส่เป็นชำนาญธาตุหรือว่าฟื้นฟูพลังงานก็ได้ ถ้วยกับหมวกเนี่ยเป็นชำนาญธาตุทั้งหมด โดย status ที่สำคัญครับ เราก็จะทำชำนาญธาตุสูงๆนำมาเลย แต่ฟื้นฟูพลังงานครับ หากเพื่อนๆเนี่ยเล่น Mizuki ในเวอร์ชันที่เป็น damage หลัก ยืนรับอณูพลังงานในสนามนะครับ เพื่อนๆสามารถทำฟื้นฟูพลังงานแถวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเล่น Mizuki ในเวอร์ชัน damage นอกสนาม เอามา heal ติดลมเฉยๆ ฟื้นฟูพลังงานเนี่ยผมเชียร์ดันไป สองร้อย ได้เลยครับ ซึ่ง Mizuki ที่เพื่อนๆจะเห็นกันในคลิปนี้ของผมนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน Mizuki ที่เน้นไปเรื่องของการทำ damage ในสนาม ลอยไปลอยมาทำ damage นะครับ มีค่าชำนาญธาตุอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ครับ มีฟื้นฟูพลังงานอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแป ดจุดสี่ ใส่อาวุธเป็นประจำตัวนะครับ Artifact ก็เป็น Viridescent Venerer พรสวรรค์เนี่ยผมอัพเป็น เก้าเก้าเก้า นะครับผม ซึ่งหากใครเนี่ยต้องการติดมงหรือว่า skill ไหนควรนำเนี่ยให้เล็งไปที่ตัวของ skill ธาตุก่อน ตามมาด้วย skill ulti ครับ และการโจมตีปกติก็แทบไม่ได้ใช้เลย ส่วนกลุ่มดาวของ Mizuki ที่เพื่อนๆจะเห็นกันในคลิปนี้ทั้งหมดจะเป็นเวอร์ชัน สี่ศูนย์ นะครับ เห็น status และการ build ครบถ้วนแล้วมาเอา Mizuki ลงสนามกันครับ มาดู skill ต่างๆของ Mizuki กัน การโจมตีปกติของเขาข้ามได้เลยครับ ไม่มีอะไรพิเศษ ถัดมามาที่ skill ธาตุครับ ดอกจันที่ skill นี้ไว้เลย gameplay หลักๆของเขาจะอยู่ที่ skill นี้เลยครับ เมื่อเรากด skill ธาตุไปปุ๊บ Mizuki จะเข้าสู่สถานะนิทราล่องลอย ก็คือเขาจะลอยไปลอยมาได้ ซึ่งเริ่มต้นเนี่ยจะลอยได้เพียงแค่ ห้า วินาทีเท่านั้น หากเพื่อนๆไม่เกิดปฏิกิริยากระจายอะไรเลย แป๊บเดียวเท่านั้นเพื่อนๆก็จะลงไปอยู่กับพื้นแล้วครับแต่หากว่าเพื่อนๆเนี่ยมีตัวมาช่วยติดธาตุให้เกิดปฏิกิริยากระจายนะครับ Mizuki เนี่ยจะได้เรื่องของระยะเวลาใน skill ธาตุตัวนี้ เพิ่มมาอีก ห้า วินาทีเป็น สิบ วินาทีครับ และเมื่อมีตัวละครในทีมของเราเนี่ยตีธาตุอื่นๆ Mizuki ก็จะได้ชำนาญธาตุเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งร้อย หน่วยด้วย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลใน skill ธาตุครับ หลังจากกดใช้ไปเรียบร้อยแล้ว ให้นึกเอาไว้เลยว่าเราสามารถลอยได้ สิบ วินาที ระหว่างที่เราลอยครับ เราก็จะต้องมีตัวละครอื่นเนี่ยมาแปะธาตุอยู่เรื่อยๆ และ Mizuki จะทำ damage เป็นเหมือนโยนก้อนเมฆลมใส่ศัตรูไปเรื่อยๆครับ ซึ่งหากเจ้าก้อนเมฆลมนี้โดนศัตรูแล้วเกิดปฏิกิริยากระจายนะครับ เขาจะเพิ่มความเสียหายของการกระจายเพิ่มขึ้น ณ เลเวล สิบ อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ของชำนาญธาตุของ Mizuki ครับ สมมุติว่าเรามีชำนาญธาตุอยู่ที่ หนึ่งพัน ก็เท่ากับว่าปฏิกิริยากระจายเนี่ยจะมีความแรงเพิ่มขึ้นอีก สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนั้นครับ คำถามคือแล้วมันแรงขนาดไหนล่ะสำหรับกระจายของ Mizuki หากเราเนี่ยติดธาตุตัวเดียวนะครับ แล้วผมกระจายทั่วๆไป damage กระจายนะครับของผมจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย แบบนั้น ถือว่าไม่เบาเลยทีเดียว แต่มันเป็นเพียงแค่ damage เลขเดียวเพื่อนๆสังเกตไหมครับ ตัดภาพไปครับ หากเพื่อนๆเนี่ยไปกระจายกับ monster ที่เป็นกลุ่ม ผมลองเอา Mizuki ไปลงดัน จัดทีมให้มีการกระจายธาตุเกิดขึ้นเนาะ ยกตัวอย่างครับผมเนี่ยยืนอยู่บน skill ulti ของไดโอนาใน dungeon ที่ monster เยอะประมาณหนึ่ง ลองไปกระจายดู damage เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหก ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตที่ monster หนึ่งตัวเขาจะมี damage กระจายเกิดขึ้น สอง ครั้งต่อการกระจาย หนึ่ง ครั้ง คำว่ากระจายเนี่ยขึ้น หนึ่ง ครั้ง แต่ตัวเลขขึ้น สอง ครั้งครับ เพราะ damage กระจายจะเกิดได้ สอง เลข ทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาที และ Mizuki ก็จะสามารถทำให้เกิดเลขแบบนี้ได้เรื่อยๆ damage ประมาณสัก สามหมื่น เรื่อยๆแบบนี้ก็ถือว่าไม่เบาเลยทีเดียวครับ แต่เงื่อนไขเนี่ยก็จะต้องแลกมากับ monster ที่เยอะพอสมควรแบบนี้ และก็จะต้องอยู่ไม่ไกลกันด้วยนะครับ จะได้กระจายธาตุกันถึง ถ้าเป็น monster กลุ่มเนี่ย damage ก็ละ สามหมื่น สามหมื่น ไม่เบาเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็น monster เดี่ยวลดไปเลยครับ เพราะกระจายกับใครไม่ได้เหลือ damage ครึ่งเดียวก็คือ หมื่นห้าหมื่นห้า แบบนั้นไปเรื่อยๆ อย่างนั้นครับ หากใครเนี่ยเล่น Mizuki แล้วรู้สึกอยากจะเข้าใจปฏิกิริยากระจายมากขึ้น ผมมีคลิปปฏิกิริยากระจายเอาไว้เมื่อประมาณเกือบสามปีก่อนครับ แวะไปดูกันได้นะครับ กลับมาที่เรื่องของการอธิบาย skill ธาตุกันต่อ โดย cooldown ของ skill ธาตุนี้จะอยู่ที่ สิบห้า วินาที มี cooldown อยู่นิดหน่อยประมาณ ห้า วินาทีด้วยกันนะครับ ถัดมาครับมาที่ skill ulti กันบ้าง เมื่อเรากดใช้จะสร้างความเสียหายลมเป็นวงกว้างเนาะ จากนั้นเขาจะเรียกบากุน้อยออกมาครับ ใน map ของเราเนี่ยจะมีการสร้างของว่างอยู่เรื่อยๆครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีก้อนเมฆของว่างเพิ่มขึ้นมาเนาะ เราเนี่ยจะต้องไปวิ่งเก็บครับ หากถ้าตัวละครอื่นเก็บเนี่ยเราอาจจะต้องวิ่งเข้าใกล้ของว่างมากๆ แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยใช้ Mizuki ลอยเก็บเองนะครับ วงของ skill การเก็บเนี่ยมันจะกว้างขึ้นด้วย และเมื่อเพื่อนๆเก็บเจ้าของว่างพวกนี้ หากเพื่อนๆเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะฮิวให้กับทีมครับ โดยความแรงของการฮิวนี้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชำนาญธาตุบวกกับอีกประมาณ เจ็ดร้อย หรือคร่าวๆก็คือหากเพื่อนๆชำนาญธาตุ สามพัน ก็ฮิวประมาณ สามพัน นั่นแหละครับ ซึ่งการฮิว สามพัน เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แรงมาก แล้วก็ไม่ถึงกับเบาไปเลย แต่ความยากลำบากคือเราจะต้องเดินเก็บเจ้าของว่างนี้เถอะสิครับ ถ้าเป็นตัวละครอื่นๆเนี่ยก็จะต้องวิ่งกันประมาณนึง ส่วนหากทีมของเราตัวละครในสนามของเราเนี่ยเลือดเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาไปเก็บเจ้าของว่างพวกนี้ มันจะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างครับ สร้าง damage ลมแก่ศัตรู ซึ่งอันนี้เราก็ไปต่อยอดปฏิกิริยากระจายอะไรแบบนี้ได้ รวมไปถึงหากเราทิ้งของว่างพวกนี้ทิ้งไว้กับสนามเลย เขาเนี่ยก็จะระเบิดด้วยตัวเองได้ด้วยครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ เจ้าของว่างพวกนี้เนี่ยมันไม่สามารถขยับได้เนาะ แล้วมันก็มีความ random เกิดประมาณหนึ่งครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับว่าเราจะต้อง heal หรือว่าเราจะต้องทำ damage อะไรแบบนี้ ซึ่ง skill ulti นี้ครับ มี cooldown อยู่ที่ สิบห้า วินาที พลังงานธาตุ หกสิบ หน่วยครับ มาต่อกันที่พรสวรรค์ติดตัวนะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมบอกไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของเพิ่มระยะเวลา นิทานล่องลอย แล้วก็บวกชำนาญธาตุให้ Mizuki หนึ่งร้อย หน่วย มาต่อกันที่พรสวรรค์ติดตัวสุดท้ายนะครับ เป็นเกี่ยวกับการสำรวจกันบ้าง คือเมื่อตัวละครในทีมของเราเนี่ยกินอาหารประเภทฟื้นฟู จะมีโอกาสเพิ่มขึ้น หรือกินอาหารพวกฮิวเนี่ยแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยโอกาสการเพิ่มเนี่ยจะขึ้นอยู่กับค่าความประทับใจของตัวละครครับ ยิ่งเราสนิทสนมกับตัวละครมากเท่าไหร่ ก็มีโอกาสที่จะกินแล้วก็ได้ปริมาณฮิวจากอาหารเนี่ยเพิ่มขึ้นเท่านั้นครับ ซึ่งจากทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ผมจะมาขมวดวิเคราะห์ตัวละคร Mizuki ให้ทุกคนฟังกันแบบสั้นๆอีกหนึ่งครั้งครับ ตัวละครนี้เนี่ยมาในตำแหน่งของตัวละคร damage หลัก เล่น take สนามได้เลยนะครับ กระจายธาตุให้เรื่อยๆ หรือจะเล่นเป็นตัวละครแค่เอามา heal แล้วเป็น damage ลมนอกสนามแบบนั้นก็ได้ โดยผมเนี่ยรู้สึกว่าตำแหน่งของ damage รองแล้วก็ heal เนี่ยมันจางมากๆเลยครับ เล่นยากแล้วก็มีปัญหาอยู่พอสมควรสำหรับความโดดเด่นของ Mizuki นะครับ เขาก็เป็นตัวละครสายชำนาญธาตุเนาะ แล้วก็กระจายเรื่อยๆครับ การเล่นเขาเนี่ยเป็น damage หลัก โดยใช้ skill ธาตุเขาก็จะตีกระจายได้เรื่อยๆ เก็บ monster กลุ่มได้ดีครับ เล่นกับตัวละครพวกกลุ่ม damage รองได้หลายตัวเลยทีเดียวครับ และเหมือนถูกบังคับให้เล่นด้วยกับตัวละครกลุ่ม damage รองนะ ยิ่งตัวละครแปะธาตุนอกสนามเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีครับ ส่วน skill ulti ของ Mizuki หากใครเนี่ยเล่นเป็นตัวละคร take สนาม ulti มาก็กดใช้ไปได้เรื่อยๆ แล้วก็กด skill พลาดบินไปบินมาแบบนั้น แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจะเล่นเป็นแบบกลุ่ม damage รองบวก heal นอกสนามไปเลย เขาเนี่ยจะมี damage ลมเสริมประมาณหนึ่ง เจ้าอาหารนี้มันจะมีความ random เกิดนะครับ แล้วก็ heal เนี่ยจะเป็น heal เดี่ยวเฉพาะตัวละครที่ไปเก็บเจ้าอาหารนั้นนะครับ และด้วยความที่ Mizuki เนี่ยเป็นตัวละครธาตุลมครับ อีกหนึ่งความโดดเด่นที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ เขาสามารถมาช่วยลดต้านทานธาตุได้นั่นเอง และผมก็ยังอยากเน้นย้ำครับว่า Mizuki เนี่ยเขาจะเป็นตัวละครในตู้ถาวร และค่อนข้างเหมาะกับผู้เล่นใหม่ครับ หากเพื่อนๆเนี่ยบังเอิญหลุด rate ได้ Mizuki มา ผมก็จะบอกว่าโอเค ดีนะสำหรับผู้เล่นใหม่ เราเอาไปเดินสำรวจโลกได้เรื่อยๆ กระจายตัวของธาตุใส่ศัตรูได้เรื่อยๆ แบบนี้ เก็บเพิ่มมอนกลุ่มแบบนี้ได้ค่อนข้างดีเลยครับ โดยผู้เล่นใหม่เนี่ยหากมี Mizuki ความแรงของปฏิกิริยากระจายนะครับเขาจะมาจากเลเวลตัวละครแล้วก็ชำนาญธาตุเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องรีบอัพเลเวลแล้วก็ชำนาญธาตุสูงๆเอาไว้นะ และความเป็นตัวละครตู้ถาวรแบบนี้ Mizuki ถือว่าเป็นตัวละครที่หลุด rate มาก็ยังพอใช้ได้ไม่ได้เสียใจขนาดนั้นครับ ส่วนข้อควรระวังครับ ผมก็มีอยู่พอสมควรเลย อันดับแรกเลยนะครับ ปฏิกิริยากระจายแบบนี้จะไม่เก่งเลยครับ กับ monster ที่เป็นเดี่ยวหรือว่าพวกบอสและ skill ส่วนใหญ่ของ Mizuki เนี่ยเขาสร้างมาเพื่อให้ Mizuki เป็นตัวละครในสนาม ไม่ได้มี buff อะไรพิเศษ และพูดแบบตรงไปตรงมาครับ คือตัวละครนี้ค่อนข้างพึ่งพา damage ของกลุ่ม damage รอง หากเพื่อนๆเนี่ยใส่ตัวละครกลุ่ม damage รองแรงๆนะครับ ก็จะรู้สึกว่าเล่นได้เรื่อยๆ สายทีมปล่อย bot มันเก่งจังเลย อย่างใส่เป็นฟูรินะ Mavuika อะไรแบบนี้แป๊บๆมอนก็หายแล้วกับบอสแบบนี้ก็ยังตีได้ครับสบายๆแต่ตรงกันข้ามครับหากเพื่อนๆเนี่ยมีกลุ่ม damage รองที่ไม่ได้เก่งมากนัก เน้นเอามาแปะธาตุเฉยๆ แล้วพึ่ง damage จาก Mizuki บอกเลยครับว่าตีนานมากๆครับ ถัดมาครับอีกหนึ่งข้อควรระวังคือหลังจากที่ผมเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่าวง skill ของ Mizuki ใน skill ธาตุเนี่ยตัวของการโยนก้อนเมฆออกไปมันก็ค่อนข้างที่จะเจาะลงไปที่ monster บางตัวถ้า monster อยู่กระจายกันมากจนเกินไปก็จะค่อนข้างใช้ยากครับวงมันไม่กว้างมากนัก ถัดมาคือ Mizuki เนี่ยหากเพื่อนๆเล่นอยู่ในสนามเพื่อนๆจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องฟื้นฟูพลังงานแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยสลับตัว Mizuki ออกอย่างรวดเร็วหลังจากใช้ skill ulti นะครับบอกเลยว่าฟื้นฟูพลังงานนอกสนามยากครับแนะนำว่าอย่างน้อยให้ Mizuki เนี่ยมาบินประมาณแบบโยนไป สามสี่ ทีกินอนูพลังงานสักนิดหน่อยแล้วค่อยสลับออกนะครับ ถัดมาก็ยังเป็นปัญหาอยู่ที่ตัวของ skill ulti ครับคือเรื่องของการเก็บอาหารเนี่ยยากกว่าที่คิดครับทุกคนมันเกิดแบบไกลกันเหลือเกินแล้วก็บางทีเนี่ย monster ขยับตัวเยอะๆอาหารก็ลอยฟรี damage ลมก็ไม่ถูกศัตรูอดกระจายอีกแล้วก็ไม่มีใครเดินเข้าไปเก็บฮิวด้วยอันนี้ต้องระวังดีๆนะครับหาก monster ขยับตัวเยอะอะไรแบบนี้ก็จะเหนื่อยแต่ถ้าเกิดว่า monster อยู่เฉยๆอยู่กับที่อะไรแบบนี้เรายังพอแบบเดินไปรอบๆ monster ได้ครับและสุดท้ายครับข้อควรระวังสุดท้ายคือ Mizuki เนี่ยจะเป็นตัวละครในตู้ถาวร ห้าจุดห้า นะครับเพราะฉะนั้นการจะเปิดเนี่ยก็ให้นึกเอาไว้ว่าเรากำลังเปิดตัวละครตู้ถาวรนะและถ้าถามถึงการใช้งานยาวๆนะครับหลังจากนี้ผมว่า Mizuki ดีแค่ช่วงเริ่มต้นเกมครับหากว่า late game เนี่ยก็ไม่ได้น่าถึงขนาดว่าจะต้องนึกถึง Mizuki เอามาใส่ในทีมขนาดนั้นครับ หลังจากได้เห็นพวก skill วิเคราะห์ตัวละครกันไปครบถ้วนแล้วนะครับมาต่อกันที่หัวข้อถัดมากับกลุ่มดาวของ Mizuki กันบ้างไปกันอย่างรวดเร็วเลยครับกลุ่มดาวที่หนึ่งใน skill ธาตุนิทานล่องลอยทุกๆ สามจุดห้า วินาทีเวลาเราโยนลมออกไปแบบนี้ทำให้เกิดปฏิกิริยากระจายเขาเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมไปอีกครับโดยจะความแรงเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามชำนาญธาตุตัวนี้ก็จะมี damage แบบเพิ่มเติมเข้ามาครับแต่ก็ยังอยู่ในหลักประมาณแบบ หมื่น สองหมื่น สามหมื่น แถวๆนี้นะ ถัดมากลุ่มดาวที่สองครับเมื่อเข้าสู่สถานะนิทานล่องลอยใน skill ธาตุอีกแล้วเขาเนี่ยจะสามารถ buff โบนัสความเสียหายธาตุไฟน้ำน้ำแข็งแล้วก็ไฟฟ้าให้กับทีมในบริเวณใกล้เคียงได้ด้วยอันนี้จะทำให้กลุ่ม damage รองของเราเนี่ยแรงขึ้นไปอีกครับอย่างเช่นเวลาผมเล่นกับฟูรินะหรือ Mavuika ก็จะแรงขึ้นไปอีกโดยจะแรงขึ้นตามค่าชำนาญธาตุของ Mizuki ชำนาญธาตุ หนึ่งพัน เนี่ยก็จะได้อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชำนาญธาตุ หนึ่งพันห้าร้อย ก็จะได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ กลุ่มดาวที่สามเพิ่มเลเวล skill ธาตุพวกตัวคูณชำนาญอะไรแบบนี้เพิ่มด้วยนะ และกลุ่มดาวที่สี่ครับเมื่อเราเนี่ยเก็บของว่างปกติแล้วจะต้องไปดูเลือด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สร้างความเสียหายลมก็ฮิวใช่ไหมครับแต่กลุ่มดาวที่สี่ตัวนี้เขาจะทำทั้งสองพร้อมๆกันรวมไปถึงจะช่วยฟื้นฟูพลังงานธาตุให้ Mizuki ด้วยเกิดได้สูงสุดสี่ครั้งครับปัญหาเรื่องฟื้นฟูพลังงานจะดีขึ้น ถัดมากลุ่มดาวที่ห้า skill ulti เพิ่มขึ้นสามขั้น และกลุ่มดาวที่ หก สุดท้าย ในสถานะ skill ธาตุนิทานล่องลอยตัวนี้ damage ของกระจายเนี่ยจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ cri หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ หรือตีความง่ายๆว่ามีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ damage จะเบิ้ลคูณสอง จากเดิมเนี่ยเป็น หมื่นห้าหมื่นห้า ใช่ไหมก็จะกลายเป็นแบบ สามหมื่น สามหมื่น แบบนั้นครับ ก็จะแรงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว อ่ะอ่ะใครจะไปเปิด Mizuki หรืออาวุธประจำตัวมาติด ไอ ดี นะครับผม อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop นะ ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน ยู ไอ ดี เพียงเท่านั้น ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ ขอให้มีหลุด rate กันนะครับผมเพียงเพียง มาต่อกันที่หัวข้อที่ ห้า นะครับสำหรับการจัดทีมกันบ้าง โดยทีมของ Mizuki เนี่ยหลักๆเลย คือการเล่นกับตัวละครกลุ่ม damage รองครับ ผมขอ list ตัวละครกลุ่ม damage รองมาเป็นหน้าตาให้เพื่อนๆก่อน ซึ่ง damage รองเนี่ยต้องมาพร้อมกับเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นแบบการแปะธาตุนอกสนามด้วย และไม่ต้องเกิดการ trigger อะไรนะครับ ก็คือสามารถโยนโยนธาตุไปได้เลย มาดูแต่ละธาตุกันนะครับ อย่างธาตุน้ำเนี่ยโดดเด่นที่สุดจะอยู่ที่ฟูรินะ หรืออาจจะเป็นโคโคมิหรือว่า sigewinne ธาตุไฟเนี่ยโดดเด่นที่สุดจะเป็น Mavuika ครับ หรือจะเป็นเชียงหลิงเดย่าทาเวลเลอร์ไฟ ธาตุไฟฟ้าเนี่ยแรงๆเลยก็จะเป็นยาเอะครับ ตัวอื่นๆ ก็อย่างเช่นฟิชไลเดนหรือว่าชิโนบุครับ ธาตุน้ำแข็งเนี่ยมาเป็น list เลย แต่ตัวละครที่โดดเด่นมากๆ จะตกอยู่กับ Citlali เพราะจะเพิ่มชำนาญได้ ที่เหลือเนี่ยติดน้ำแข็งเฉยๆนะครับ อย่างเช่นโรซาเลียกานยู เลล่าไดโอนาชาลอตแล้วก็เคยะครับ ซึ่งสี่ธาตุหลักเนี่ยจะเป็นธาตุที่เราเน้นเล่นกับ Mizuki เยอะๆเนาะ แต่อื่นๆครับธาตุอื่นๆจริงๆก็พอเข้ารอบมาเล่นด้วยกันได้ ก็คืออย่างเช่นธาตุไม้อย่างนาฮิดะครับ บวกชำนาญธาตุได้ แล้วก็มาติดไม้ไปต่อแบบ Hyper Bloom หรือว่าเบ่งบานได้ หมอไปเหยาๆก็พอเอามาใช้งานได้นะครับ ติดไม้ช่วยทีมแบบนั้น หรือธาตุลมอย่างคาซึฮะก็มาบวกค่าชำนาญธาตุแล้วก็บวกโบนัสธาตุได้ หรือจะเป็นตัวละครอย่างซูโคสที่มาบวกชำนาญธาตุตรงๆให้กับ Mizuki ก็ได้ครับ ซึ่งบอกเลยว่าทีมเนี่ยเพื่อนๆโยนตัวละครมั่วๆไปเลยได้เลยสามตัวนะครับผมเลือกจากที่เพื่อนๆมีกันเลย มาลองดูทีมตัวอย่างกันนะครับผม ผมขอเริ่มด้วยทีมที่ผมชอบที่สุดก่อน ทีมสำหรับตัวละครแบบแบบแรงๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ขอใส่เป็น Citlali ฟูรินะ แล้วก็ Mavuika เราเนี่ยก็จะเปิดสนามด้วยตัวละครกลุ่ม damage รอง อย่างฟูรินะกด skill ธาตุ skill ulti ไป Mavuika กดตัวของ skill ธาตุไป Citlali เนี่ยก็จะเอามาเปิดเกาะติดน้ำแข็งไป ซึ่งหลังจากนั้นเราก็สลับไปเป็น Mizuki ครับ กด skill ธาตุลอยลอยลอยไปเรื่อยๆแบบนั้น แล้วก็ปล่อยให้ตัวของพวกสายปล่อย bot เขาทำงานกันไปนะครับผมฟูรินะก็ตีไป Mavuika ก็ตีไป แล้วเวลาเกิดปฏิกิริยาละเฮ้ยหรือว่าละลายแบบนี้ Citlali ก็ buff อะไรอย่างนี้ขึ้นมาอีกก็แรงขึ้นไปอีกครับแถมมีเกาะของ Citlali ก็จะได้ลอยไปลอยมาอย่างสบายใจด้วยครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าทีมนี้ถ้าเพื่อนๆดู damage เนี่ยมันดูว้าวมากๆเลยเนาะแต่ไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตที่ damage ฟูรินะหรือ Mavuika ครับ เพราะนั่นคือความแรงที่มาจากตัวละครนั้นๆ ไม่เกี่ยวกับ Mizuki เลย ทีนี้เรามาโฟกัส damage ของ Mizuki เนี่ยก็จะอยู่แค่หลักประมาณแบบ หมื่นห้า อะไรแบบนี้เนาะที่เราดูกันไป แล้วก็ได้เรื่องของการขยับตัวอยู่ในสนามเรื่อยๆทำให้ตัวของ Mizuki เนี่ยเขาไม่ได้แบบต้องมาโจมตีปกติ แล้วก็ระวังเรื่องของการโดน damage แบบนั้น อันนี้ก็ลอยหนีไปได้เรื่อยๆเลยครับ ในทางกลับกันนะครับ หากผมเนี่ยลองลง dungeon เดียวกันเลยกับ monster กลุ่มเดียวกันเลยใน Abyss ห้องนี้ กลุ่มตีแรงเนี่ยเคลียร์มอนแป๊บเดียวเท่านั้นหมดแล้ว หรือเวลาไปตีบอสเนี่ยก็ถือว่าเอาไปตีได้ครับ มาลองดูทีมที่สองของผมกันบ้างครับกับทีมถูก หากเราเนี่ยใส่เป็นนีทีมถูกๆนะครับเวลาตีมอนเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งเนาะแล้วก็ตรงนี้ถ้าเป็นมอนกลุ่มเนี่ยเราก็คือพึ่งพา damage ของ Mizuki นะครับผมใส่เป็นไดโอนาเชียงหลิงแล้วก็ฟิชก็มีการกระจายกันได้เรื่อยๆแบบนี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับสำหรับตัวละครกลุ่ม damage รองที่ไม่ค่อยมี damage ไปตีบอสนะครับผมอันนี้เรียกว่าเหนื่อยมากๆทุกคน damage Mizuki เนี่ยปุ๊กปิ๊กสุดๆไปเลยครับกว่าบอสจะตายนานมากๆครับ แนะนำเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งทีมนะครับผมสำหรับทีม Hyper Bloom ก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่ผมชอบมากๆของ Mizuki นะครับผมใส่เป็นนาฮิดะฟุรินะแล้วก็ไรเดนซึ่งเราก็เปลี่ยนตัวละครไฟฟ้าเป็นแบบชิโนบุหรืออะไรแบบนี้ได้นะอันนี้ก็จะทำให้เกิด Hyper Bloom อย่างรวดเร็วครับอันนี้ต้องยกเครดิตให้กับนาฮิดะด้วยพา Hyper Bloom อย่างรวดเร็วแล้ว Mizuki ก็มาช่วยกระจายธาตุน้ำธาตุไฟฟ้าอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆแบบนั้นครับจริงๆแล้วยังมีทีมอื่นๆที่น่าสนใจอีกหลายทีมเลยนะครับทีมแช่แข็งทีมอะไรแบบนี้ก็เล่นได้สำหรับ Mizuki ครับได้อย่างหลากหลายเลยเพื่อนๆลองดูตัวละคร damage รองที่เพื่อนๆมีแล้วปรับมาใช้ได้นะครับผู้เล่นใหม่เหมือนกันครับลองจิ้มจิ้มตัวละครที่เรามีแล้วก็ใส่ใส่ไปในทีมแปะธาตุและสลับเป็น Mizuki อย่างนั้น มาที่หัวข้อที่หกนะครับสำหรับคำถามพบบ่อยเกี่ยวกับ Mizuki ครับคำถามแรกเลยคือเปิด Mizuki ติด ไอ ดี คุ้มหรือไม่ครับส่วนตัวผมเลยหากเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ติดเรื่องของการสะสมตัวละครตัว Mizuki เองผมไม่ได้เชียร์ให้มีติด ไอ ดี นะครับดูใจร้ายกับน้องนิดนึงแต่เอาจริงๆผมว่ามองไประยะยาวอาจจะไม่ได้ใช้งานบ่อยๆครับและมองไประยะยาวเราก็มีโอกาสได้ตัวละครนี้มาติด ไอ ดี ด้วยจากการหลุด rate แบบนั้นและมองไประยะยาวอีกคือเกม Genshin Impact เนี่ยเขาจะมีการแจกตัวละครตู้ถาวรในช่วงปลายปลายปีหรือ หกจุดศูนย์ แบบนั้นด้วยครับเราก็ไปเลือก Mizuki ตอนนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วไม่ได้มีความจำเป็นว่าจะต้องเปิด Mizuki ติด ไอ ดี ขนาดนั้นนะครับ ถัดมาครับคำถามที่สองคืออาวุธประจำตัวจำเป็นหรือไม่หากใครเปิด Mizuki มาติด ไอ ดี แล้วอาวุธประจำตัวเนี่ยก็ช่วยเร่ง damage ได้พอสมควรครับซึ่งผมบอกเลยว่ามันก็เพิ่ม damage แหละแต่ผมยกตัวอย่างตัวเลขให้ทุกคนฟังว่าจาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กลายไปเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน เพิ่มมา สามพัน แบบเนี้ยทุกคนคิดว่าคุ้มค่าไหมครับถ้ามันเป็น damage ก้อนเล็กๆเนี่ยมันอาจจะดูแบบไม่ได้ว้าวเนาะก็เลยจะบอกว่าประจำตัวก็ได้เรื่องของแฟชั่นล้วนๆครับและในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าประจำตัวของ Mizuki เนี่ยเขาจะกลับมา rerun อีกทีเมื่อไหร่จะเปิดเอาไว้ก็ไม่เสียหายครับ คำถามถัดมาเพื่อผู้เล่นใหม่โดยเฉพาะเลยครับ มีคนถามว่าตัวละครนี้ถ้าผมเป็นผู้เล่นใหม่ ผมควรเปิดเลยไหม เห็นพี่บอกว่ามันดีเกี่ยวกับตัวของผู้เล่นใหม่ คำตอบคือก็ยังไม่เชียร์อยู่ดีครับ ไว้มีโอกาสหลุด rate แล้วได้มาจริงๆ ค่อยเริ่มปั้นดีกว่านะสำหรับ Mizuki นะ และก็มาปิดท้ายกันที่คำถามสุดท้ายครับกับ tier list ของ Mizuki ครับ จากทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ภาพรวมองค์รวมของ Mizuki แล้ว ผมขอให้ไว้ที่ตำแหน่ง tier A ในตำแหน่ง damage หลักหรือว่าตัวละครกระจายธาตุนะครับ แล้วก็เป็น A ท้ายๆด้วยนะ และในเรื่องของการแปะลมนอกสนามนะครับ ด้วยเราที่ควบคุมอาหารยากมากๆ ผมขอให้ไว้ที่ tier B ในตำแหน่ง damage รอง และเติมอีกหนึ่งตำแหน่งครับ ก็คือตัวละครตำแหน่ง heal ในตำแหน่ง A เหมือนกันครับ คือเขาทำได้หลายตำแหน่งครับ แต่มันอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนัก และนั่นก็เป็นทั้งหมดของรีวิว Mizuki ที่ผมเอามาฝากกันในคลิปนี้ครับผมเป็นยังไงกันบ้างถูกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่าครับ รีวิวนี้หรือตัวละครนี้ หากใครเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ Mizuki อยากเสริมอยากเพิ่มเติมตรงไหนเกี่ยวกับ Mizuki ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก่อนจากกันขอขอบคุณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย Subscriber จากทาง YouTube หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือจะส่ง Super Chat เป็นกำลังใจให้กันก็ได้นะ คลิปนี้ผมกับ Mizuki ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Oh, I thought sending you might throw her off her game a little. Hmm? Is this a dream?
Thanks for supporting the show. <sighs> That's enough for one episode.
Next time, let's go fish blasting together.